สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พูดถึงความเชื่อนี้ท่านผู้ฟัง คนเรานี่ก็แปลกประหลาดกันไปหลายอย่าง บางคนก็เชื่อโลกหน้า ขยันทำบุญจนตัวเองแทบจะไม่มีจะกิน ทำบุญจนผอมกระรอง ทำเองไม่ทำเปล่า ยังเชิญชวนให้คนอื่นมาทำบุญแบบทุ่มเทเช่นเดียวกับตน ใครไม่ทำด้วยก็ไปแช่งชักหักกระดูกเขา จนลืมไปว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันจะได้บุญจนกระทั่งมาเกิดใหม่และมีสุขล้นพ้นได้ยังไง ถ้าริสร้างศัตรูเสียตั้งแต่ยังไม่ทันได้ไปเกิดใหม่ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคนพวกเนี้ยหวังโลกหน้าจนเกินไปนั่นเอง คนแบบนี้ก็มี บางคนที่คุณประวิตรรู้จักเนี่ยเขาคงจะทุกข์กับชีวิตในชาตินี้มาก เขาเรียกวิตกจริต มีเท่าไหร่ขนไปทำบุญหมด ประเคนสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร มีเท่าไหร่ก็ทุ่มลงไป หวังจะมาเกิดใหม่ให้สุข3ประการ ขอมีเพียบพร้อมทุกอย่าง ด้วยไม่หวังอะไรในโลกนี้แล้ว วันๆก็ครุ่นคิดถึงเรื่องทุกข์จนจิตใจเศร้าหมองสังกตายอยู่ เพื่อรอวันตายไปวันๆ พอเห็นใครเขาสนุกรื่นเริงสนุกสนานก็ไปค่อนแวะว่าเขา อันนี้ก็เกินไป ส่วนบางคนก็ไม่เชื่อโลกหน้าเอาเสียเลย ใครมาพูดกรรมดีกรรมชั่วโลกนี้โลกหน้าแม่งไล่ตะเพิดหมด เพราะไม่เชื่อไอ้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ไม่เชื่อว่าจะได้กลับมาเกิดใหม่ เชื่อแต่ว่าชีวิตในโลกนี้เท่านั้นที่สัมผัสได้จริงจัง เมื่อเชื่อแบบนี้แล้วก็ไม่ยอมไปทำบุญ ไม่หวังโลกหน้า ขอสนุกสุดขีดกับโลกจริงๆในตอนนี้เท่านั้น ใครจะทำดีทำบุญข้าก็ไม่สน ขอให้ข้ามีสุขอยู่คนเดียวก็เพียงพอแล้ว คนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างเขา คนแบบเนี้ยในโลกก็มีเยอะเหมือนกัน ทีนี้เรื่องที่คุณประวิตรเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณประวิตรผู้เล่านี่แหละ สมมุติว่าชื่อเจ๊บุตรก็แล้วกัน ที่ไม่ได้ใช้ชื่อจริง แม้ว่าเจ้าของเรื่องนี้จะสิ้นชีพไปนานแล้ว ก็เพราะว่าคนอย่างเจ๊บุตรเนี่ย เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ แกก็เป็นคนที่ใครแตะต้องไม่ได้ เป็นคนจริงจังทุกเรื่อง แถมเป็นคนที่อาฆาตมาตร้ายรุนแรงซะด้วย ถามว่ากลัวไหมที่เอาเรื่องแกมาเล่าให้ฟังเนี่ย กลัวความอาฆาตมาตร้ายของแกหรือเปล่า กลัวบาปกลัวกรรมอะไรหรือเปล่า ไม่หรอก ก็อยากจะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้ว่าบาปกรรมมันมีจริง อย่าได้โกงบาปโกงกรรมอีกเลย เพราะคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครคาดคิดถึง คุณน่ะอาจจะคาดไม่ถึง แต่กฎเกณฑ์ของบาปกรรมก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่ามันซับซ้อนนัก ผลของกรรมนี้ทำงานได้ยอดเยี่ยม ชนิดไม่มีมนุษย์คนไหนจะทำได้ก็แล้วกัน คุณประวิตรเล่าว่าเจ๊บาหรือว่าบุษบาคนเนี้ยแกไม่ใช่คนพื้นบ้านแถวนี้ แต่ว่าคำเรียกชื่อเก่าแกก็บอกอยู่ว่าแกเป็นคนจีน หรือว่ามีเชื้อจีน ชื่อเก่าแกชื่อเจ๊บวย ชื่อใหม่แกชื่อเจ๊บุตร แกซัดเซมาจากไหนไม่มีใครรู้ รู้แต่ว่าแกไปอยู่มาก็หลายที่ กว่าจะมาปักหลักที่หมู่บ้านนี้ได้ แกก็เป็นสาวเต็มตัวแล้ว แกมาเช่าบ้านอยู่ที่หน้าวัดเปิดร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆอยู่ไปอยู่มาก็ท้องโตขึ้นมาซะเฉยๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าพ่อของเด็กเป็นใครซึ่งคนที่เขารู้กันก็พอมีอยู่หรอกก็ทำนองว่าคนสมัยนี้ชอบพูดว่าปิดกันไอ้แซดอะก็ได้แต่เดาๆกันไป ต่อมาไม่ช้าไม่นานก็ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่พงเนี่ยบ้านแตก แกโดนนางสาเมียแกไล่ตะเพิดออกจากบ้าน ตอนถูกไล่ก็ดูแกไม่ได้อีดังขังขอบอะไร ก็แค่ออกผ้าออกผ่อนข้ามมาบ้านตรงข้ามเท่านั้นก็คือบ้านเจ๊บุตรนั่นแหละ เรื่องราวมันก็จบลงตรงนั้นเลย ไม่ต้องมีคำอธิบายกันให้สืบความยาวสาวความยืดละ สองบ้านนั้นก็มองหน้ากันไม่ติดกันไปตลอดชาติ ส่วนผู้ใหญ่พงก็สิ้นบุญบารมีที่จะได้เป็นผู้นำหมู่บ้านก็ตรงนี้ละ คนสมัยก่อนก็จริงจังเห็นว่าทำไม่ถูกต้องตามตำนองคลองธรรมเขาก็ยกมือไล่ออกตามระเบียบเพราะว่าถ้าจะให้โรเกนึกละอายใจลาออกเองเนี่ยคงจะนาน เพราะขนาดมีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตนตนโต้อยู่แกก็ยังแอบข้ามฟากไปมีอะไรอะไรกับเจ๊บุตรจะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปก็ไม่มีนับภาษาอะไรกับการดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ในบ้านตัวเองยังไม่มีศีลมีธรรมและจะไปดูแลความสงบของลูกบ้านยังไงได้ ส่วนนางสาเมียผู้ใหญ่พงแกก็เลี้ยงลูกเรื่อยไประทมไปเพราะว่าแบบเนี้ยยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บเพราะบ้านอยู่ติดกันใกล้กันข้ามรั้วข้ามถนนนี่เองเห็นกันทุกวันตอกย้ำความทุกข์ทุกวันเป็นบางคนก็คงทนไม่ได้หรือเผลออาจจะลากอิโต้มาไล่เจาะกะโหลกกันสักวัน แต่น่านับถือน้ำใจนางสาเพราะว่านางสาเนี่ยไม่ได้ข้ามฟากไปด่าใครกระทบรั้วให้ชาวบ้านเอาไปเล่าลือกันเจ๊บุตรต่างหากที่ข้ามฟากไประรานเขาบ่อยๆเพราะว่าหึงหวงคนที่ตัวน่ะเพิ่งจะไปแย่งเขามานั่นแหละ ไอ้เรื่องหนึ่งชายสองหญิงนี่ชาวบ้านก็พากันส่ายหน้าอิดหนาระอาใจไปทั่วเพราะว่าบางทีผู้ใหญ่พงก็เหมือนยังตัดนางสาไม่ขาดก็พร่ำพิไรถึงเจ๊บุตรก็ไปยืนด่ากลาดนางสาก็มี แบบนี้ก็มีทำอะไรคนของตัวไม่ได้ก็ไปทำกับคนอื่นเขาเป็นการซ้ำเติมความชอกช้ำส่วนผู้ใหญ่พงหรือว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านทีแรกก็ทำท่าจะหวนคืนไปหานางสา นางสาก็ใจแข็งพอตัว แกไม่อือออะไรกับอดีตสามีด้วยผู้ใหญ่พงก็เลยไม่มีที่ไปแล้ว แล้วแกก็กลัวเจ๊บุตรซะหงอเชียใครที่ได้เห็นชะตากรรมของอดีตผู้ใหญ่บ้านก็มีทั้งสมเพชและก็สมน้ำหน้ากันทั้งนั้นน่ะความสิ้นยศหมดลายนั้นไม่เพียงแต่ถูกถอดจากตำแหน่งแต่ยังหมายถึงความเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ความมีตัวตนของแกด้วยแกโดนเจ๊บุตรกำราบซะหมอบเลยอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เคยเกลิกไกลตอนนี้เชื่องอย่างกับหมาแก่ๆ เมียใช้อะไรเขาทำหมด ซักผ้าถุงให้เมียหญิงหญิงหญิงโดนเมียด่าต่อหน้าชาวบ้านก็บ่อยไป แบบนี้แล้วจะไม่ให้แกกลุ้มใจได้ยังไงสุดท้ายแกก็ติดเหล้าแล้วก็ผูกคอติดขื่อบ้านอำลาโลกไปเสียตั้งแต่ลูกชายยังไม่ทันถึง2 ขวบด้วยซ้ำเจ๊บุตรทำศพให้ผัวแบบขอไปทีให้มันจบๆไปยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าแกไม่เชื่อว่าประเพณีทำศพนั้นจะช่วยอะไรได้ แต่ชาวบ้านก็เล่าลือกันว่าเจ๊บุตรเนี่ยรับเงินที่ชาวบ้านใส่ซองมาทำบุญริบตะเรียบวุฒเลย แต่ไม่เอาเงินใส่ซองถวายพระที่มาสวดสักซองเดียว ตายแล้วก็ตายไป มันจะไปอะไรกันนักหนา พระก็มาฉันข้าวประเคนให้ฉันไปแล้ว จะเอาอะไรอีกอ่ะ ชาวบ้านก็ส่ายหน้าและค่อนข้างเชื่อว่าแกเนี่ยเป็นคนประหลาด เป็นคนไร้ศาสนา แล้วก็ควรเลิกยุ่งด้วยน่าจะดีที่สุด และพออดีตผู้ใหญ่พงตาย ทรัพย์สินติดตัวอันได้แก่บ้านที่นางสากับลูกอยู่ แล้วก็ที่นาของเขาเจ๊บุตรแกก็ริบเรียบ เพราะว่านางสานี่ไม่ได้จดทะเบียนกัน ในขณะที่แกฉลาด ฉลาดในเรื่องนี้นะมากกว่านางสา พอท้องปุ๊บแกก็ให้นายพงเนี่ยไปจดทะเบียนกับตนปั๊บเจ๊บุตรก็เอาเรื่องที่นายพงจดทะเบียนกับตนเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย และการที่นายพงตายกับตนที่เป็นเมียคนล่าสุดเอามาอ้าง จากนั้นก็ไล่แม่ลูกออกจากที่ของนายพงเสีย แม่ลูกพวกนั้นจะไปอยู่ที่ไหน มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับแก พอผู้ใหญ่พงตายแกต้องเลี้ยงลูกคนเดียวก็ดูเหมือนว่าเจ๊บุตรแกก็ไม่ได้วิตกทุกข์ร้อนอะไร ไม่รู้สึกรู้สมอะไรกับการที่ขาดสามีแกก็ยังเป็นเจ๊บุตรคนเดิมอย่างไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยทั้งโสดทั้งแก่ทั้งพ่อม่ายแล้วก็พวกเมียเผลอทั้งหลายแหล่เนี่ยก็พากันกลัวแกเหมือนกลัวผี หากมีความจำเป็นที่จะต้องไปวัด บางคนยอมเดินอ้อมไปอีกทาง ไม่รู้กลัวอะไรกันนักหนา แต่กระนั้นอาชีพของเจ๊บุตรกลับรุ่งเรืองเอาเรื่อยๆ ทั้งๆที่ป่าก็บอกว่าเจ๊บุตรเนี่ยเป็นคนที่ตนไม่สมควรจะยุ่งด้วย แต่พอเจ๊บุตรประกาศขายของแบบลดแลกแจกแถม แล้วก็ยังเชื่อได้ไม่อั้น ข้าวของในร้านก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเพราะเจ๊บุตรเนี่ยใจกว้างเป็นแม่น้ำเชียว ยอมให้ซื้อเชื่อได้ทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะ จะเลือกจ่ายแกแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น เป็นรายเดือน รายปี รายสะดวก แกรับได้หมด บางคนสามารถซื้อของเชื่อจากร้านเจ๊บุตรเนี่ยข้ามปีได้เลย ไม่มีอด พวกก็แห่กันเข้าร้านเจ๊บุตรอย่างของก็แจกฟรี พวกที่ย่ามใจไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรก็ซื้อดะ เห็นว่าซื้อเชื่อได้ก็ตาบี้ตาบันเชื่อเข้าไป ไม่นานนักร้านของเจ๊บุตรจากที่เป็นร้านขายของชำธรรมดาธรรมดาก็ขยับขยายเข้าของมากขึ้นทุกที หลังๆนี้ใครจะซื้อตู้ ซื้อเตียง ซื้อผ้าห่มถ้วยโถโอชาม ยาฆ่าแมลงปุ๋ย ยาฆ่าหญ้าเนี่ยมาซื้อที่ร้านเจ๊บุตรหมด ถ้าที่ร้านแกไม่มีของพวกเนี้ย หรืออะไรที่ลูกค้าต้องการจะซื้อ แกก็เป็นธุระไปจัดหามาให้เสร็จสรรพ บางคนไม่มีเงิน แต่ว่าลูกหลานอยากจะได้จักรยาน ก็พากันมาร้านเจ๊บุตร แล้วก็ขึ้นรถพากันไปซื้อในเมืองก็มี ซื้อแล้วเจ๊บุตรก็จ่ายเงินให้ ส่วนทางที่เจ๊บุตรแกจะได้มากเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ยิ่งถ้ามีงานศพงานซากเนี่ย ขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานใครขาดเหลืออะไรก็วิ่งมาที่ร้านเจ๊บุตรหมดแม้กระทั่งทองหยองของมั่น บางคนก็ยังวิ่งมาเอาที่ร้านเจ๊บุตร เรียกได้ว่าเจ๊บุตรแกเป็นแก้วสารพันนึกสำหรับชุมชนนี้ได้เลย บางรายแกก็ให้เขาผ่อนรายเดือนบางรายก็แล้วแต่สะดวกจ่ายทีละนิดทีละหน่อยแกก็ไม่ว่าเพราะดอกเบี้ยนี้แกคิดรายวันอยู่แล้ว พวกลูกค้าก็เลยเพลิดเพลินเจริญใจยิ่งพวกของจำนี้ยิ่งแล้วใหญ่กะปิน้ำปลาผู้คนล้วนมาผูกขาดที่นี่เพราะแกให้เชื่อได้ไม่มีจำกัด หนักเข้าอะไรนิดหน่อยแชมพูซองผงซักฟอกซองบาท2 บาทก็ยังเชื่อ พวกนั้นไม่รู้เลยว่าตนกำลังตกหลุมที่เจ๊บุตรแกขุดล่อไว้จนมิดหัว หารู้ไหมว่าที่ตื้อเชื่อไปทุกวี่ทุกวันนั้นแกคิดดอกทบต้นต้นทบดอกสมุดที่จดบันทึกของแกเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นปึกหนาขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง 4-5 ปีแรกนั้นยังไม่มีรายไหนถูกขีดค่าให้เห็นเพราะว่าเจ๊บุตรไม่เคยหวงพวกที่จ่ายรายเดือนก็จ่ายกันไปตามปกติความใจกว้างของแกยืดออกไปจนการออกเงินกู้ที่ไม่มีขีดจำกัด ใครเงินขาดมือทองปล้องกระเป๋าก็มาขอยืมแกได้ไม่มีอั้น ผู้ใหญ่พงจากไปไม่ทันถึงปีก็มีหนุ่มใหญ่ในเมืองมาติดพันเจ๊บุตรซึ่งก็ไวไฟพอกันอยู่แล้ว ไม่ช้าไม่นานหนุ่มใหญ่คนนั้นก็ขับรถขนข้าวขนของมาอยู่ที่ร้านเจ๊บุตรด้วยเลย อยู่ไปอยู่มาเมียหลวงเนี่ยก็ตามมาแวดแวดที่หน้าร้านผู้หญิงสองคนยืนด่ากันล้งเล้งไม่มีใครยอมใครเรื่องด่าน่ะไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่ดัชนีความแพ้ชนะว่าด้วยการจะอยู่กับใครของคนกลางซึ่งเจ๊บุตรก็กินขาดเพราะผู้ชายน่ะติดเจ๊บุตรแจจนไม่ยอมไปไหนเป็นปีๆผู้ชายคนนั้นคงจะอยู่กินกับเจ๊บุตรมาอีกหลายปีคนที่จะถูกผู้หญิงคนอื่นมาจากถิ่นอื่นมาจกตัวผู้ชายไปอีกทีเจ๊บุตรแกก็ไม่ได้ตีอกชกหัวอะไรเพราะว่าผู้ชายจากไปก็แก้ตัวเท่านั้น ส่วนรถราทองหยองข้าวของที่ติดตัวมานี่แกริบเรียบ แล้วเจ๊บุตรก็คงทำมาหากินด้วยการออกเงินกู้แล้วก็ไอ้เชื่อรายเดือนต่อไป จนกระทั่งลูกเจ๊บุตรเริ่มไปโรงเรียนแล้วเรื่องถึงเริ่มเกิดขึ้นเมื่อมีลูกค้าหรือว่าลูกหนี้รายแรกมาขอใช้หนี้ที่ทั้งเชื่อทั้งยืมไปแล้วนั่นแหละว่ากันว่าคนมาใช้หนี้พอเห็นตัวเลขก็แทบจะตกเก้าอี้ไปเลย โอ้ อุตส่าห์วางใจเชื่อใจกันไม่เคยจดไม่เคยหมายอะไรไว้ไม่รู้เลยว่าอีเจ๊บ้าเนี่ยมันเล่นหนักขนาดนี้คนโดนเชือดรายแรกบุญอุบเพราะคาดไม่ถึงว่าเจ๊บุตรจะมาเหนือเมฆแค่ข้าวของในร้านที่ขยันมาเชื่อไว้ในวันเก่าก่อนทวีก้างวดจนคนไม่เคยกลัวเงินเชื่อคนนี้เข็ดไปจนตาย ข้านึกว่ายังไงก็ไม่ถึงพันแต่พอมันเอารายการมากูแทบหายผึ่งเลยแค่บนอุบสาบทสาบานว่าที่เชื่อเอาไว้ให้ตายยังไงก็ไม่หวั่นยอดรวมเป็นหลายๆพันขนาดนี้ข้าเถียงไม่ออกว่ะหลักฐานมันตรงๆแต่ข้าไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าข้ามันโง่เองที่ไม่ยอมจดไว้ ใครอย่างโง่แบบข้านะ ถ้าแบบนี้ต้องเอาไอ้ที่จดบันทึกมายันกันให้เห็นถึงจะรู้ว่าใครมั่วกันแน่แพ้ตั้งแต่ต้นมือแล้วไม่มีหลักฐานก็จะเอาหลักฐานอะไรไปยันกันนะ ผู้รู้กฎบัตรกฎหมายสาธยายความให้ฟัง แพะรายแรกก็เลยถูกเจ๊บุตรบูชายัญไปไม่มีใครรู้จริงว่าแกไปเชื่อของไปยืมเงินเจ๊บุตรด้วยเงินต้นน่ะเป็นเงินเท่าไหร่กันแน่แต่ที่แน่ๆตั้งต้นตั้งดอกเจ๊บุตรฟาดไปหน่อๆเกือบ 2,000 แล้ว สำหรับค่าเงิน 2-3 พันสมัย 30-40 ปีก่อนนี้มันไม่ใช่น้อยเจ๊บุตรนี้บอกว่าดีที่แกน่ะรอบคอบจดบันทึกไว้ทุกครั้งไม่อย่างนั้นก็คงขาดทุนยับเลยแต่คนที่แพ้ยับคงจะเป็นบรรดาลูกค้าของแกนั่นแหละ แต่ก็ยังมีคนที่รอบคอบจดไว้บ้างแต่พอเอาบันทึกไปยันกันคนที่คิดว่าตัวเองรอบคอบแล้วก็ยังหงายหลังผึ่งอยู่ดีเพราะตัวรอบคอบน้อยกว่าเจ๊บุตรเจ๊บุตรแกมีวิธีคิดทบต้นทบดอกไว้ อย่างที่บอกไว้แล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ใครจะชนะแกได้ในเมื่อแกเป็นคนถือกฎนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว คนแพ้ก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ไป พวกที่ร้อนร้อนหนาวหนาวน่าจะเป็นพวกที่เอาบ้านเอาที่นามาจำนองไว้กับเจ๊บุตรเพราะว่าไม่มีโอกาสรู้เลยว่าตัวจะถูกคิดดอกยังไง เมื่อมีแพ้รายแรกและรายที่สองถูกเชือดอดอวยให้เห็นกันแล้วคนอื่นๆก็ตาลีตาเหลือกมาขอดูยอดของตัว เมื่อรู้กันแล้วก็แทบจะช็อกเพราะคาดไม่ถึงว่าเจ๊บุตรคนกันเองที่พวกเขาเชื่อใจไว้ใจเนี่ยจะร้ายนัก เห็นพูดเพราะๆยิ้มตั้งหน้ายิ้มตั้งตาอย่างเจ๊บุตรจะเชือดพวกเขานิ่มๆอย่างนั้น พวกนั้นต่างก็วิ่งหาที่พึ่งกันขาขวิดเลยพึ่งพาใครไม่ได้ก็ไปขอพระบ้างขอผู้ใหญ่บ้านบ้างให้มาช่วยพูดกับเจ๊บุตรให้แกใจอ่อนยอมลดดอกลดหนี้ให้แต่มีเหรอคนอย่างเจ๊แกจะยอม นี่มันทางทำมาหากินของฉันนะ คือลดให้รายนี้และไม่ลดให้รายนั้นมันก็ไม่ยุติธรรมใช่ไหมช่วยคนอื่นมากๆฉันก็อดดิอุตส่าห์ทำงานงกๆแต่ไม่มีผลตอบแทนนี่ฉันจะทำไปทำไมอ่ะลูกฉันก็มีเหมือนกับคนอื่นๆเขามีนั่นแหละฉันน่ะยิ่งร้ายกว่าคนอื่นอีกนะอยู่ที่นี่ก็ตัวคนเดียวผัวก็ชิงตายไปแล้วมีผัวใหม่แม่งก็ไม่รักดีแล้วฉันจะทำยังไงไม่มีใครหาเลี้ยงฉันกับลูกสักคนฉันเลี้ยงลูกคนเดียวหนักหนาสาหัสแค่ไหนชาวบ้านก็รู้แล้วยังจะมาเอาเปรียบฉันอีกเหรอ ไอ้ที่เชื่อจากฉันไปนั่นก็เงินฉันจ่ายก่อนทั้งนั้นนะแล้วที่เวลาจะมาใช้คืนดันขอลดในส่วนที่ฉันจะได้ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันจะทำการค้าไปทำไม ฉันทำเป็นโรงทานไม่ดีกว่าเหรอ เจบุตรไอ้คานชอด ในที่สุดทั้งพระทั้งผู้ใหญ่บ้านก็จำต้องล่าถอยไม่มีใครอยากจะยุ่งเรื่องนี้อีกนอกจากตั้งเตือนตั้งปรามว่าต่อให้เดือดร้อนหนักหนาอะไรก็ให้พึ่งตัวเองมากๆพึ่งตัวเองไม่ได้ให้วิ่งไปหาพี่น้องพึ่งพิงพี่น้องเครือญาติไม่ได้ก็วิ่งไปหาพระหาเจ้าหาผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือ ถ้ามันหนักหนาจริงๆไม่ได้จริงๆค่อยนึกถึงเจ๊บุตรเป็นคนสุดท้าย แล้วที่ย้ำกันนักกันหนาก็คือถ้าคิดจะซื้อแม้แต่น้ำปลาสักขวดถ้าไม่มีตังอยู่ในมือเนี่ยอย่าเดินเข้าไปร้านเจ๊บุตรเด็ดขาด หลายรายเข็ดจนตายกับการเป็นหนี้เจ๊บุตรรายไหนรายนั้นที่หมดหนี้และเหมือนกับพ้นทุกข์พอพ้นแล้วก็ต้องมีอันเจ็บอกเจ็บใจเพราะว่าเสียรู้ผู้หญิงต่างถิ่นคนนี้กันทั่วหน้า บางรายยอมเสียนาขายใช้หนี้ขายซะดีกว่าจะไปเป็นหนี้ที่ไม่มีสิ้นสุดของเจ๊บุตรบางคนก็ยังเป็นคดีความกันอยู่หลายปีซึ่งกว่าที่บางคนจะหลุดพ้นจากการเป็นหนี้เจ๊บุตรได้เจ๊บุตรก็สบายตัวเหลืองอร่ามถูกพลั่งไปด้วยเครื่องประดับทำด้วยทองคำมีบ้านหลังใหญ่ไปแล้ว เจ๊บุตรเลิกทำการค้าแล้วก็เซ้งร้านให้คนอื่นไปทำไปนั่งกินดอกเบี้ยจากพวกชาวบ้านเฉยๆระหว่างนั้นเจ๊บุตรแกเพลิดเพลินเจริญใจเหลือเกินทั้งแต่งตัวอวดร่ำอวดรวยเป็นที่สุดลูกชายที่มีอยู่คนเดียวของแกก็ปลนเปลือลูกซะจนเสียเด็กแต่ใครจะไปว่าอะไรแกได้นอกจากมองตาปริบๆเพราะว่าเจ๊บุตรเนี่ยแกถือคติเหมือนกับคนรวยทั้งโลกว่าคนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดแกคงลืมไปว่าเงินที่แกเอามาใช้อีลุยฉุยแฉกนั้นเป็นของพวกลูกค้าในร้านที่แกไปเบียดบังเข้ามาด้วยการค้าขายเอาเปรียบเขาคิดดอกทบต้นต้นทบดอกออกเงินกู้ขูดรีดดอกเขามาในยามยากทั้งนั้นใครมาชักชวนทำบุญกฐินผ้าป่าอะไรก็อย่าหวังซะยาก อุ้ยเอาไว้ชาติหน้าได้มาชาตินี้ฉันยังมีเรื่องจะต้องใช้เงินอีกเยอะแกบอกกับคนที่มาแจกทองทำบุญอย่างนี้เสมอฉันน่ะมีเงินเอาไว้ใช้ชาตินี้นะชาติหน้าก็ส่วนชาติหน้าสิน้อยครั้งที่จะเห็นเจ๊บุตรเข้าวัดแกไม่ชอบไปวัดอ่ะแกด่าว่าพวกที่ไปวัดใส่บาตรทำบุญว่าโง่เชื่ออะไรในเรื่องไร้สาระชาตินี้แทบจะไม่มีจะกินแล้วยังคิดจะไปหวังไปรวยชาติหน้าคิดแบบนี้ไงถึงไม่สบายกันสักที และที่วัดสบายจะตายไม่เห็นต้องทำมาหากินตื่นเช้าก็มาขอเขากินพวกไม่รู้จักคิดยังเอาเงินไปใส่ซองไปถวายอีกพระก็รวยเอารวยเอาคิดแค่นี้ก็รู้ว่าใครโง่ใครฉลาดละเข้าสู่วัยกลางคนเจ๊บุตรก็ยิ่งอาการหนักเหตุติดสุขในชาตินี้จนมองไม่เห็นใครใครจะยากดีมีจนลำบากเหลือแสนยังไงแกก็มองไม่เห็นใครเลยในวันนี้มีแต่เงินเท่านั้นแหละเงินคือพระเจ้ายามว่างก็ออกไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของดีๆมากินยามนึกสนุกก็ออกไปเที่ยวสนุกสังสรรค์ข้างนอก เจ๊บุตรแกไม่มีเพื่อนแกไม่คบใครเพราะกลัวคนอื่นๆจะมาแย่งใช้เงินของแกนั่นแหละยกเว้นว่าจะมีพวกหนุ่มใหญ่เมียเผลอพ่อร้างพ่อม่ายเมียตายหลงทางมาแวะเวียนรู้จักมักจีกับแกบ้างก็เป็นครั้งเป็นคราวแกก็ไปกับเขาไปทั่วถือว่าไม่เสียหายอะไรแก่จนปูนนี้แล้วความสุขอยู่ใกล้เรื่องอะไรจะไม่ฉวยไว้กับตัวล่ะเงินทองก็ไม่ได้จ่ายเองสักบาทคบกับผู้ชายพวกเนี้ยยิ่งคบก็ยิ่งได้จะห่วงเนื้อห่วงตัวให้น่ารำคาญไปทำไมเพราะว่าแก่ไปเนี่ยเนื้อหนังเหี่ยวยานแล้วใครจะมาแล ลูกชายแกก็เหมือนกันถูกเลี้ยงมาแบบหัวเท่ากำปั้นเนี่ยแต่รู้จักใช้ของดีๆแพงๆเป็นแล้วซึ่งเจ๊บุตรก็ไม่อั้นเพราะถือว่าเงินนี้ใช้ไม่หมดมีให้ใช้ก็ใช้ซื้อความสุขไปเรื่อยๆไม่รู้จักเผื่อแผ่แบ่งปันให้ใครทั้งนั้น บ้านหลังใหญ่มีแต่เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันแกซื้อทุกอย่างที่มันเป็นความสุขในโลกนี้ เงินน่ะตายไปแล้วใช้ได้ที่ไหนเล่า แกบอกลูกชาย แล้วไม่ทันไรลูกชายก็ติ้งมอเตอร์ไซค์ไปชนตอม่อสะพานที่เพิ่งจะเริ่มสร้างกลายเป็นเจ้าชายนิทราอยู่เป็นปี เจ๊บุตรมีเงินเป็นล้านล้านก็ช่วยให้ลูกชายแกกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ ตอนนั้นเองที่เจ๊บุตรแกวิ่งหาพระหาเจ้าใครพูดอะไรบอกอะไรเชื่อหมดพ่อมดหมอผีเนี่ยถูกเงินแกไปเป็นกอบเป็นกำก็คราวนี้แหละ เจ๊บุตรยอมทุกอย่างทำบุญต่ออายุให้ลูกแม้กระทั่งไปบวชชีพราหมณ์อยู่ที่วัด ตามคำแนะนำของพระบ้างของเจ้าพ่อเจ้าแม่บ้างแล้วก็ยังกระหน่ำทำบุญอย่างชนิดเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว ตอนนี้เองที่ความเชื่อของแกกลับมาเข้ารูปเข้ารอย สำหรับเจ๊บุตรตอนนี้เงินไม่ใช่พระเจ้าอีกแล้วแต่เป็นความสุขที่จะได้เห็นลูกกลับมาเป็นคนเดิมต่างหากที่เป็นความปรารถนาสูงสุด ตอนนี้แกยอมแลกกับอะไรก็ได้เพื่อให้ลูกกลับมา แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะช้าเกินการไปเสียแล้วเพราะชั่วชีวิตแกไม่เคยทำบุญนอกจากทำบาป ศีลห้าไม่เคยรักษา ชีวิตไม่เคยเผื่อเหลือเผื่อใคร คำว่าเมตตากรุณาแกไม่รู้จักในชีวิตก็เลยไม่เคยช่วยใครที่ตกทุกข์ได้ยากซ้ำยังเป็นคนที่ทำคนอื่นเขาตกทุกข์ได้ยากอีกด้วย คำดีคำใหม่ไม่เคยทำไว้บุญเก่าที่เคยมีพอจะหมดมันก็บดเอาดื้อๆ ก่อนเจ๊บุตรจะสิ้นใจหลังลูกชายหมดลมไปไม่ถึงปีนั่นเองแกก็สำนึกได้ก็เลยยกทรัพย์สินบางส่วนคืนให้นางสาแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยมอบบริจาคให้วัดไปเกือบหมด ฉันไม่หวังโลกหน้าหรอกหวังแค่โลกเนี้ยตายไปโดยไม่มีกรรมติดตัวไปก็พอ แกบอกอย่างนั้นแล้วก็สิ้นลม นั่นคือเรื่องราวชีวิตของคนที่มีความคิดแปลกๆเจ๊บุตรสมควรที่จะเป็นอุทาหรณ์เป็นเยี่ยงอย่างให้ได้ระลึกถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษกันครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ